สวัสดีค่ะ อยู่กับแจงนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่คอนโดของนักลงทุน ทำเลเหรอ เอกมัย นี่ นี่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 ด้านหลังนะคะทุกคน เดี๋ยวพาชมห้องก่อน คุณรู้ไหมว่าที่นี่โครงการนี้นะกำไรแรกซื้อนะแบบ หลักแสนแบบ200,000 300,000เหรอ จิบจิบ400,000ค่ะทุกคน นี่ห้องนอนนะคะ ห้องนอนตกแต่งไว้แบบหรูหรามาก รู้ได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะบอกได้เลยค่ะว่า built-in wallpaper แน่นจริง อะไรจริง แน่นมาก แน่นทุกส่วน แน่นทุกอย่าง รวมถึงที่ปรึกษาตัวเริ่มแน่นด้วย นี่ เดี๋ยวแจงกลับกล้องให้ดูดีกว่า เพื่ออรรถรสในการรับชมงาน นี่อ้ายสวยจังเลย ใครเอ่ย คุณแจงเอง นี่นะคะคือ built-in เนาะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคนแล้วอันนี้นะคะฝั่งนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัว built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ทั้งหมดเลย ที่เห็นเป็นกระชสะท้อนนั่นก็คือกระจก นี่กระจกเขาจะมีกระจก2บานเลยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเนาะคะนี่ คุณดูเตียงสิ นี่ค่ะ ความกว้างของห้องนอนเยอะมากนะคะ เตียง แล้วก็จะเป็นประตูนะคะ เป็น one bed นะทุกคน แล้วก็ปิดเลื่อนอย่างนี้เลย นี่ ปิดเลื่อนอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านนอกนะคะก็หรูหราหมาเห่าปัวปังอลังการไม่ไหวเหมือนกันนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมในส่วนของพักผ่อนนะคะ หย่อนใจเนาะ ในส่วนของโซนรับแขกนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ คุณดู built-in คุณดู built-in ฝั่งนี้ค่ะ เป็นยังไง คุณดูไฟ คุณดู built-in ของเขา ทานข้าวดินเนอร์กับแฟน โอ้โห จัดโรแมนติกอะไรนี่คือแบบสวยงามมากได้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว built-in ครัวนั่นเองนะคะทุกคน นี่จะเป็น built-in ครัว นี่จะเป็นประตูนะคะ แล้วก็จะเดินมาเข้าห้องน้ำค่ะทุกคน เฮ้ยทำไมต้องทำเสียงสองคุณแจง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่อันนี้ห้องน้ำนะคะ ที่นี่จะเป็นในส่วนของตัว ห้องน้ำก็จะเป็นระบบความร้อนเหมือนโรงแรมนั่นเองนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ อารมณ์เหมือนกับอยู่โรงแรมเลยค่ะ ที่นี่กระจกเขาเยอะนะทุกคน เขาจะใช้กระจกอะในการจัดห้องค่อนข้างที่จะเยอะ ห้องมันก็เลยดูแบบดูกว้างอะเนาะ นี่คุณดูสิ คือเดินเข้ามาแล้วโซนแบบ สวยงามอลังการไม่ไหว อ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเถอะ เราดูห้องกันจบแล้วเนาะ นี่ อันนี้ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอน เดี๋ยวเราไปนั่งคุย เฮ้ย กำไรแรกซื้อเป็นแสนเลยเหรอ จริงหรือเปล่า แล้วทำยังไงถึงจะได้กำไรแรกซื้อเป็นแสน หืม คุณแจง คุณแจงโกหกหรือเปล่า คุณแจงโกหกไหม ไม่ค่ะทุกคน เพราะว่าสิ้นเดือนนี้นะคะ ไม่ต้องสิ้นเดือนค่ะ วันนี้แหละค่ะ อนุมัติกันมาแบบกระหือฮือมาก นักลงทุนเยอะมากๆนะคะ แล้วอนุมัติกันมาแบบรัวมากทุกคน รัวอลังการปังไม่ไหวจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน ว่า เฮ้ย ต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะได้กำไรตั้งแต่แรกซื้อหลักแสน โอเค เดี๋ยวแจงไปหานะทุกคน สวัสดีค่ะ เรามานั่งพูดคุยกันดีกว่านะจ๊ะ อันนี้คือแบบว่า real time กันเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ของจริงความ real นะคะ นี่ ทุกคน ในส่วนของการลงทุนใช่ไหมคะ ตั้งแต่ทำยังไงนะคะ เราถึงจะได้กำไรตั้งแต่แรกซื้อหลักแสนนะคะ หลักแสนทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่แสนสองแสนนะทุกคน คือแบบ 3-4 แสนอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่ละโครงการแต่ละพื้นที่แจงต้องบอกก่อนนะคะว่ากำไรตั้งแต่แรกซื้อไม่เหมือนกัน ซึ่งเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับเครดิตของนักลงทุนด้วย ขึ้นอยู่กับทำเลด้วยนะคะ และที่สำคัญคือ การที่เราวางแผนในส่วนของตัวเครดิต การวางแผนเรื่องของตัวดิต การวางแผนเรื่องของตัวเลข มีผลทุกอย่าง ทุกอย่างมีผลที่ทำให้เราอะค่ะ สามารถที่จะรันแล้วก็วางแผนเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของทำยังไงที่จะแลกซื้อให้ได้กำไรในส่วนของการลงทุนหลักแสนเลย นั่นก็คือคุณต้อง1ค่ะ คุณต้องวางแผนในเรื่องของตัวเครดิต 2 คุณต้องเลือกทรัพย์ <coughs> ขอโทษนะคะ 2คุณต้องเลือกทรัพย์ แล้วก็เลือกโครงการเลือกในส่วนของตัวทำเล ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าพนักงานประจำทำได้ไหมทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีเวลาค่ะ อย่างเช่นเหมือนแจงอย่างเงี้ยค่ะ เราดิวกันเรามีทำเลเรามีโครงการให้ เราหาในส่วนของตัวโครงการ เราดิวขึ้นมาแล้วก็กำไรตั้งแต่แรกซื้อ อันเนี้ยคือคุณต้องหากำไรตั้งแต่แรกซื้อให้ได้ เพราะอะไร เพราะคุณจะได้กำไรเลยทันที โดยที่ไม่ต้องไปรอขายในอนาคตว่าเฮ้ยขายในอนาคตฉันจะได้ capital gain เท่าไหร่ ฉันจะมีในส่วนของตัวกำไรส่วนต่างตอนขายอยู่ที่เท่าไหร่ คือณตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้กำไรเลย เพราะฉะนั้นเก็บเข้ากระเป๋าแบบ <coughs> เก็บเข้ากระเป๋าแบบ เฮ้ย สุดยอดอะเก็บเข้ากระเป๋าแบบฟินๆไปเลยค่ะ แล้วที่สำคัญระหว่างนั้นคุณยังถือห้องแบบสบายใจอะทุกคนที่นี่ปล่อยเนี่ย ห้องเนี้ยเพิ่งแต่งเสร็จใช่ไหมคะ ที่นี่ปล่อยอยู่ที่ 20,000 คือแบบแล้วนักลงทุนผ่อนแบบ ผ่อนหมื่นกว่าบาทอะที่เหลือคือแบบกำไรอะกำไร 6-7 พันต่อเดือนกำไรบางคนคือกำไรหลักหมื่นต่อเดือนอะคือแบบเฮ้ยมันทำได้มันทำได้นะ แต่มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณวางแผน หรือยังคุณวางแผนโอเคไหมคุณวางแผนดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการมีที่ปรึกษาสามารถที่จะวางแผนให้คุณได้ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีความรู้ไม่มีความมั่นใจ การเป็นพนักงานประจำนะทุกคน แค่คือการนำสลิปอะออกมาใช้อะตอนที่แจงเป็นพนักงานประจำอยู่แจงก็กังวลนะเฮ้ยฉันจะเป็นหนี้หรอเลยแล้วฉันจะไปยังไงแล้วฉันจะโอเคไหมแล้วถ้าห้องปล่อยไม่ได้อะไรยังไงอันเนี้ยมีความกังวลทั้งหมด ทุกคนไม่ต้องกลัว มีความกังวลเหมือนกันทั้งหมดแต่ในส่วนของตัวอสังหาแจงบอกได้เลยนะข้อดีวันนี้เรามาพูดคุยกันในแบบฐานะรุ่นพี่สู่รุ่นน้องที่เฮ้ยลงทุนมาแล้วแล้วผ่านประสบการณ์ทุกช่วงเวลามาแล้วดีกว่าผ่านประสบการณ์ทุกช่วงเวลามาแล้วมีผู้เช่าไม่มีผู้เช่าปล่อยเช่าไปแล้วปีหนึ่งปีที่สองเป็นยังไงปีที่สามเป็นยังไงห้องต้องซ่อมแซมอะไรตรงไหนยังไงบ้างอันเนี้ยคือผ่านมาหมดแล้วทุกคนอสังหาแจงบอกได้เลยนะทุกอย่างบริหารได้ทั้งหมดด้วยความรู้ทุกอย่างบริหารได้ด้วยความรู้แล้วความเสี่ยงในอสังหาสามารถควบคุมได้ทั้งหมด เป็นการควบคุมได้ทั้งหมด วันนี้คุณไม่ต้องรอว่าเศรษฐกิจจะผันผวนเศรษฐกิจจะเป็นยังไงหุ้นจะเป็นยังไงจะตกจะอะไรยังไง ราคาน้ำมันจะมีผลซื้อขายกับหุ้นอะไรอย่างนี้ไม่ต้องค่ะทุกคนอสังหาไม่ได้รับผลกระทบในส่วนของตรงนั้นแล้วราคาตลาดราคาเขาไม่ได้ผันผวนเยอะ แต่มูลค่าของเขาเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา เพราะฉะนั้น วันนี้การที่เป็นพนักงานประจำอยู่แจงบอกได้เลยค่ะรายได้ช่องที่2ของคุณ ถ้าวันนี้คุณวางแผนที่จะมีรายได้ช่องที่2และคุณกำลังมองหาการลงทุนอยู่และคุณกำลังมองหาทรัพย์สินอยู่และถ้าเกิดคุณกำลังมองหาการเก็บออมเงินไปในตัวด้วยและถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหามรดกให้ลูกให้หลานอยู่และถ้าเกิดว่าคุณกำลังที่จะ ทิ้งทรัพย์สินบางอย่างไว้ในวันที่คุณไม่อยู่อ่ะ แม้ว่าวันนี้คุณยังผ่อนไม่หมด แม้ว่าวันนี้ คุณจะ จำนองในธนาคารอยู่10ล้านแล้วแม้ว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของคุณ แต่10ล้านนั้นน่ะจะถูกส่งต่อไปยังลูกของคุณไปยังพ่อกับแม่ของคุณไปยังคนที่คุณรักที่คุณมอบและห่วงใยไว้ให้เขาค่ะ ทรัพย์สินก้อนนี้ทรัพย์สินชิ้นนี้ทรัพย์สินห้องนี้จะเป็นทรัพย์สินที่ ถูกส่งต่อด้วยความรักความห่วงใยที่คุณมีต่อคนที่คุณรักณวันที่คุณไม่อยู่อันเนี้ยแจงมองว่าบริหารความเสี่ยงได้ทั้งหมด และเป็นการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าวันไหนเนาะเราไม่รู้จริงๆว่าวันไหนคือวันของเรา เพราะฉะนั้นการวางแผนเรื่องของการเงินการวางแผนเรื่องของตัวเลขการทำประกันชีวิตการลงทุนในตัวของตัวอสังหาพอแจงเองแจงก็ลงทุนไว้แจงก็ส่งให้พ่อกับแม่ของแจงณวันหนึ่งถ้าเกิดว่าแจงไม่อยู่พ่อกับแม่แจงก็ไม่ลำบากเขามีคอนโดมูลค่าหลักล้านอยู่แล้วเขาจะขายเขาจะทำอะไรณวันนั้นก็แล้วแต่ เขาตัดสินใจได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่แจงรู้สึกว่าแจงทำหน้าที่ของแจงโดยสมบูรณ์มากๆแล้วเพราะว่าแจงไม่อยู่ก็ไม่มีใครลำบาก แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่มองหาการลงทุนอยู่แล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยจะลงทุนอะไรยังไงจะแบบไหนดีแจงบอกได้เลยเริ่มต้นจากการใช้สลิปเงินเดือนได้เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนไม่จำเป็นต้องมีเงินเย็นไม่จำเป็นต้องมีเงินเก็บคุณสามารถลงทุนในอสังหาได้เลยทันทีโดยใช้สลิปเงินเดือนนี่แหละค่ะสามารถลงทุนได้โดยใช้ สลิปเงินเดือนน่ะคุณออกมาสร้างทรัพย์สินเนี่ยมีห้องสวยๆชื่อหลังโฉนดเป็นของนักลงทุนและที่สำคัญคือรับเงินค่าเช่าทุกเดือน ค่าเช่าทุกเดือนเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงทุกเดือนโอ้นี่สิ้นเดือนนี้นะกลุ่มไลน์แจงแบบ กระหือฮือมากแบบตึ้ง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 อ่ะโอนค่าเช่าบ้างนู่นนี่นะโอ้โหสุดมากทุกคนแล้วสิ้นเดือนนี้คือนักลงทุนลงทุนเยอะมากโอนห้องไป10กว่าห้องแล้วอะคือแบบนักลงทุนช่วงเนี้ยค่ะ กระหน่ำกันมากๆเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้คือช่วงโอกาสทองนะทุกคนที่ดอกเบี้ยแบงก์ยังถูกอยู่แล้วดอกเบี้ยแบงก์ยังเอื้ออำนวยอยู่แต่ถ้าเกิดว่าหลังไปกว่านี้ ดอกเบี้ยแบงก์กลับมาเป็นปกติอะแจงบอกได้เลยว่า พลาดอสังหาเข้าให้ถูกช่วงค่ะ เข้าให้ถูกช่วงใครเข้าก่อนได้เปรียบ เพราะมูลค่าของตัวอสังหาเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาเหมือนที่แจงบอกเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มองหาอสังหาอยู่แล้วยังไม่มีความรู้ยังไม่มีความมั่นใจไม่รู้ว่าจะเลือกทำเลอะไรยังไงเราเลือกให้คุณเรามีทำเลให้คุณเหมาะกับเครดิตของคุณแบบไหนเราวิเคราะห์มาแล้วเรามีผู้เชี่ยวชาญเลือกในส่วนของตัวเครดิตให้คุณหมดแล้วแล้วก็เลือกในส่วนของตัวทำเลด้วยว่าทำเลที่เลือกเนี่ยคือทำเลของการปล่อยเช่าจริงๆนะมันคือทำเลของการลงทุนจริงๆนะแจงบอกได้เลยเอกมัยที่แจงนั่งอยู่ตรงนี้นะคะถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคุณไม่มีสิทธิ์ได้เพราะเอกมัยคือแบบ รู้อยู่อะว่าราคาเขาจะขนาดไหนแล้วก็คือรู้อยู่ว่าคนจีนและเอกมัยรัชดาอย่างเงี้ยค่ะคนจีนคนต่างชาติเขาซื้อเยอะเขา จับจองเยอะแต่นี่เนื่องจากโควิด คุณเลยได้เนื่องจากโควิดช่วงนี้แจงบอกได้เลยใครนักลงทุนที่ได้ที่นี่นะ กำไรในอนาคตนะ ขึ้นแบบเท่าตัวแน่นอน ขึ้นเท่าตัวแน่นอนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังอยากมีรายได้ช่องที่2อยากหา ทรัพย์สินหรืออยากมีทรัพย์สินแต่ไม่รู้จะลงทุนอะไรวันนี้ค่ะใครที่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะสามารถทักมาปรึกษาแจงให้แจงวางแผนเรื่องของตัวเลขเรื่องของการเงินเรื่องของเครดิตก่อนได้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าอสังหาสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ยังไงอสังหาสามารถสร้างทรัพย์สินให้คุณได้ยังไงอสังหาสามารถ สร้างรายได้ช่องที่2มี รายรับจากค่าเช่าเพิ่มทุกเดือนทุกเดือนโดยที่คุณไม่ต้องทำงานได้ยังไง แต่ในขณะเดียวกันนั้นมูลค่าของตัวอสังหาเพิ่มขึ้น ตลอดเวลา ได้ยังไง คุณสามารถ ทักมา ปรึกษาวางแผนเรื่องของตัวเลขก่อนได้เลย เอา ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะทุกคน นักลงทุนพนักงานประจำท่านไหนที่ไม่ติดแบ็คลิสต์สามารถทักมาปรึกษาแจงได้เลยนะคะ แล้วมีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยนะคะ ในส่วนของการวางแผนเรื่องของตัวเลข การวางแผนเรื่องของการลงทุนกันได้เลย เพราะฉะนั้นพบกันใหม่เนาะไลฟ์หน้าว่าแจงจะพาไปที่ไหนอีกนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ ฝากติดตามคลิป ฝากแชร์ ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปก่อนนะคะ ส่วนเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนสวยๆ โอ๊ยทำเลมีเยอะมากเลยค่ะทุกคน อยู่ที่วันนี้เครดิตของนักลงทุนนะคะ ไปได้ที่ไหนทำอะไรยังไง เดี๋ยววางแผนกัน ทักกันมาปรึกษานะคะทุกคน ให้อสังหาเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ อสังหาไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องของคนรวย แต่เป็นธุรกิจของพนักงานประจำแล้วค่ะ บ๊ายบาย